ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเอางัว ขึ้นมาพักก้อนเขาคอกครับ ชมเลยครับนี่ เป็นลูกผสม บีมัตเตอร์ครับ กำลังมาพี่น้อง งัว3 เดือน ก็บีบว่าหลายมือครับนี่ เบิ่งครับชมเลยครับเนื้อหนังเพิ่น นี่แหละครับเป็นลูกสาวเจ้า โทมฮอกครับ นี่แม่ของเพิ่นครับนี่ แม่ของเพิ่นครับ นี่แหละครับแม่ของเพิ่น เป็นบามันนะครับที่ผมได้เอามาผสมไว้นะครับ ช่วงแรกก้อนคามผมก็เอาฟางลงไว้แบบนี้แหละครับนี่ เอาฟางลงไว้เพิ่นได้กินเลยครับให้กินตลอดคืนเลย นะครับเพราะว่าเพิ่นให้นมลูกครับ ผมก็มี ต้นกล้วยสับเสริมเพิ่นครับ นี่ครับ ว่าเพิ่นเป็นว่าให้นมลูก นี่ไปแล้วครับ นั่นนะครับชมเลยพี่น้องครับ นี่เป็นว่าที่ ผมว่าการพัฒนาเริ่มมาเลยนะครับนี่ นอนอยู่นี่แหละครับ นี่นอนแล้ว เบิ่งเนื้อหนังชมเนื้อหนังเพิ่นครับพี่น้อง อู้ยั่วอยู่นี่แหละครับ เฮ้ย เนื้อหนังเพิ่น นี่ครับลูกสาวนะครับนี่ นี่แม่เพิ่นครับ กินฟางอยู่ครับ นี่ก็เป็น ลูกสาวเจ้า31ครับนี่ครับ นี่แม่กำลังเลี้ยอยู่ครับลูกสาวเจ้า31เปรียบเทียบกันเลยนะครับ เบิ้งเลยครับชมเลย นี่ครับ แม่เพิ่นเป็นสายเจ้าเดอะสติงนะครับเป็นเจ้าเดอะสติง ผมได้เอาเจ้า31มาผสมนี่ครับออกมาได้ประมาณนี้เลยพี่น้องครับ นี่ครับโครงสร้างสูงโครงสร้างใหญ่ นี่ครับหนาสูง นั่นแหละครับแม่เพิ่นเป็นสายน้ำนมนะครับ นี่เป็นลูกสาว นี่ครับ3 เดือน 3 เดือนกว่าครับนี่ครับตัวนี้ครับ เกิดก้อนตัวนี้ครับ4 มือครับนี่ เกิดก้อนตัวนี้4 มือนะครับ ลูกเจ้า31นี่ครับออกก้อน4 มือ นี่อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เปรียบเทียบเบื้องแล้วนะครับ อันนี้โครงสร้างสูงใหญ่ หนาให้กันครับ แต่นี่ครับ นี่ อ้วนหนาครับเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นครับ ตอนแรกผมก็ คิดไปว่าสีสม บาบันคือเก่าเนี่ยครับแม่ของเพิ่นครับ พอเพิ่นให้ลูกมาแล้ว2 ตัวครับลูกสาวทั้ง2 ตัวเลยบามันครับ แต่ลูกท้องที่3นี่ครับนี่ ตัดสินใจเอาบีมาเตอร์มาผสม ออกมากับประมาณนี้เลยครับ ตุยนุ่ยนี่ครับหน้าตาเพิ่น นี่ ชมเลยครับโอ้ยเนื้อหนังครับ นี่แหละครับการพัฒนาหรือว่าการบีดงัว นะครับบ่ว่าจะเป็นสาย บามันบ่ว่าจะเป็นสายเนื้อสายสวยงาม สายเนื้อครับเบิ่งชมด้วยกันเลยครับนี่ ครับหน้าตาเพิ่น นี่อยู่ประมาณนี้เลยพี่น้องครับ อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับแม่บอกอยู่ข้อครับ ผสมกัน ไงหนานี่ครับ นี่นะแม่ของเพิ่นครับนี่ มันหัวหลุน นี่ครับ โครงสร้างสูง 160กว่านะครับนี่ครับสูงมากเลยแม่ของเพิ่นครับนี่ ชมเลย เพิ่นก็เริ่มเป็นสัดแล้วครับ แต่ก็ยังบ่ชัดเจนนะครับผมก็รอแต่ให้เพิ่นเป็นสัดชัดเจน ก็จะได้ผสม บีมาสเตอร์คือเก่าล่ะครับ นี่ครับผมเห็นผลงานนะครับ เห็นผลงานแล้วก็เลยติดใจนะครับก็ตั้งใจว่าสิผสมบีมาสเตอร์คือเก่า นี่อยู่แบบนี้นะครับการพัฒนาว่าครับต้องลองเบิ่งครับต้องลองเบิ่ง ครับบ่ลองบ่รู้ครับ นี่ก็เป็นสาย บามันครับ31สูงคือกันครับนี่ สูงไงชมเลยครับนี่แหละครับ การพัฒนาว่า เห็นได้ชัดเจนเลยพี่น้องครับว่าสองสายพันธุ์นี่ครับลูกผสมทั้งสอง อันนั้นเป็นลูกสาวเอเทนะครับอันนี้เป็นลูกสาวเจ้าเดอะสติง แม่เพิ่นก็เป็นลูกว่านอกทั้งสองตัวเลยครับลูกผสมว่านอกทั้งสองตัวเลย อันนี้ทายาทครับทายาทเพิ่นก็ได้แบบนี้แหละครับ เปรียบเทียบเห็นชัดเจนเลย ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ได้ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปกล่าวคำว่าสวัสดีครับ